สวัสดีครับผม ร้านบังดุลนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวบ่วงดักไก่ป่านะครับ บ่วงดักไก่ป่าของร้านบังดุลเนี่ยงานจะสวยนะครับงานจะละเอียดนะ เดี๋ยวเราไปดูชุดแรกกันเลยนะครับชุดแรก ชุดแรกเนี่ย จะเป็นห่วงผีเสื้อนะครับ คือห่วงมันจะมีห่วงสองข้างนะครับ หลักเดียวมันจะมีห่วงสองข้างนะครับ อ่าแล้วก็พันหลักสี น้ำตาลนะครับพันหลักสีใบไม้แห้ง พันหลักเรียบนะครับพันหลักเรียบ พันหลักสีใบไม้แห้งนะครับแล้วก็หลักเป็นกาวาไนท์สเตนเลสนะครับ เป็นกาวาไนท์สเตนเลสดินเหมาะสำหรับดินแข็งนะครับพอมันหลักมันจะแข็ง อ่าต่อสายเอ็นห่วงเลขแปด แบบ ทองเหลืองนะครับแบบห่วงทองเหลือง ต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกขานะครับไม่หลุดแน่นอนครับตรงนี้ ไม่หลุดแน่นอน แบบห่วงต่อห่วงแบบมีห่วงตัวล็อกขานะครับ สายเอ็นจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ พันหลักสีน้ำตาลสีใบไม้แห้งทั้งชุดนะครับ ส่วนชุดที่สองนะครับจะเป็นบ่วงเดี่ยวนะครับหลักเดียว มันจะมีบ่วงหนึ่งข้างนะครับ สำหรับต่อไก่นะ ต่อต่อสายเอ็นแบบมีห่วงตัวล็อกเหมือนเดิมหลักเหมือนเดิมนะครับ สีน้ำตาลหลักสเตนเลสกาวาไนท์นะครับ มีพร้อมรังเก็บเรียบร้อยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับโทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปด นะครับ ใครที่สนใจเอาไปต่อไก่นะครับ งานสวยๆร้านบังดุลมีบริการเก็บเงินปลายทางก็ติดต่อมาได้นะครับสวัสดีครับ